สวัสดีครับผมนายธนพลยั่งยืนครับปวสสองสองไฟฟ้ากำลังศูนย์สองสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายดวงกรยาสมุทรครับกปสสองสอง ฟ้ากำลังศูนย์สองหนึ่งครับ
แล้ววันนี้พวกผมจะมาสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆ ภายในวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายครับ โดยการสัมภาษณ์เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาโดยสันติภาพเออ
สันติวิธีครับ
ว่า สันติวิธีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่อยู่แผนกอะไรครับ
อ่าแผนกอิเล็กครับ
อยากทราบว่าปัญหาในวิทยาลัยมีอะไรบ้างครับ
อ่า การทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางเงี้ยครับ
แล้ววิธีการแก้ไขนะครับพี่
อ่า เอาถังขยะมาวางเป็นจุดๆให้นักเรียนทิ้งให้เป็นที่มากกว่านี้ครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับที่ผมจะมาสัมภาษณ์ การแก้ปัญหาภายในวิทยาลัยครับนี่น้องอยู่ที่ไหนครับ
ช่างยนต์ครับ
แล้วปัญหาภายในวิทยาลัยนี้ที่น้องเจอมีอะไรบ้างครับ
ก็
แล้วก็การแก้ปัญหานี้แก้ยังไงครับ
การเก็บขยะ
ช่วยเก็บขยะด้วยครับ
ครับ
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 สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ ปัญหาภายในวิทยาลัยครับนี่อยู่ภายในครับ
ไฟฟ้าครับ
แล้วก็ปัญหาในภายในวิทยาลัยนี้มีอะไรที่เจอบ้าง
เรื่องท่อดังครับ
แล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงครับ
เอ่อ ถ้าให้ดีก็ ให้มีตำรวจมาดูครับ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาสอบถามปัญหาวิทยาลัยของแผนกครับนี่แผนกครับ
ก่อสร้างครับ
อ๋อครับแล้วก็ปัญหาในวิทยาลัยนี่มีอย่างไรครับ ที่เจอ
เอ่อสำหรับผมผมว่าห้องน้ำครับห้องน้ำบ่สะอาดครับแล้วก็ มีขี้บุหรี่ครับเหม็นบุหรี่ครับ
เราแก้ปัญหาได้แล้วเรื่องบุหรี่
ก็ อยากให้ วิไล เคร่งครัดกว่านี้ครับ บ่อยากให้คนสูบบุหรี่ในห้องน้ำครับ
โอเคครับครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ปัญหาในวิทยาลัยครับ นี่อยู่แผนกไหนครับ
อยู่โยธาครับ
เออปัญหาภายในวิทยาลัยนี่มีอยู่ครับ
มีห้องน้ำบ่สะอาดครับผม แล้วก็บ่มีกลอนล็อกครับบางห้อง สมมติว่าปวดฉี่สุดๆนะครับ ก็ต้องไปแรนดอมเอาครับ ว่าห้องไหนจะมีคนเปิดมาจ๊ะเอ๋เราก่อนครับ
แล้วมีการแก้ปัญหาได้ไหม
ก็อยากให้นักเรียนทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดครับ กินแล้วก็เก็บไปทิ้งครับผม แล้วก็อยากให้ ทางวิทยาลัยใส่กลอนห้องน้ำให้ครับผม
นี่ครับผมครับ ครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับผลการสัมภาษณ์วันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความสะอาดขยะและกลิ่นบุหรี่ครับ แล้วเรื่องท่อวันนี้ครับการแก้ปัญหาก็คือการช่วยกันเก็บขยะการช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ช่วยเรื่องท่อดังก็เรื่องตำรวจครับช่วยมีการลงพื้นที่มากกว่านี้ครับขอบคุณครับ